สุดสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับหากว่าคุณผู้ชมครับว่างก็สามารถที่จะพาครอบครัวนะครับแล้วก็เด็กๆนะฮะไปร่วมงานได้นะครับที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปทุมธานีครับเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูเลยครับคุณผู้ชมครับในงานนิทรรศการนะครับ นี่ฮะ เป็นนิทรรศการพิเศษจักสืบครับหรือว่าจักสานอัตลักษณ์วัฒนธรรมเกษตร เผยแพร่พระเกียรติคุณพระอาชญาภาพของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรด้านการเกษตรเชื่อมโยงกับการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภาคการเกษตรสู่การพึ่งพาตนเองถูกนำมาจัดแสดงภายในงานพร้อมกับกิจกรรมอบรมวิชา ของแผ่นดินนะครับอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมเรียนรู้ด้านการเกษตรด้วย นอกจากนี้นะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้คนไทยทุกคน ต้องปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ ซึ่งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นแนวทางหนึ่งที่คนไทยสามารถศึกษาทำความเข้าใจและก็นำมาปฏิบัติดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนจากเกษตรกรเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรที่สามารถดำรงชีวิตได้ในท่ามกลางวิกฤต ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานสามารถเรียนรู้ผ่านนิทรรศการเกษตรกรรมยั่งยืนและฝ่าวิกฤตโควิดด้วยเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับความร่วมมืออันดีจากภาคส่วนต่างๆกว่า ยี่สิบ หน่วยงานนะครับที่มาร่วมกันถ่ายทอดและเผยแพร่องค์ความรู้เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ
การอบรมวิชาของแผ่นดินนะครับ มีเรื่องของ อบรมเชิงปฏิบัติการ ซึ่ง ก็จะจัด ตลอด สี่ วันนะครับ ก็ทั้งหมด สิบหก วิชาด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ ขอเชิญประชาชนนะครับ ที่สนใจมาเรียนรู้ในเรื่องของพระราชภาพของพระมหากษัตริย์ไทยในด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาการเกษตร ซึ่งสามารถเรียนรู้และนำไปปฏิบัติจริงได้นะครับ
ค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องเป็นแบบ
ครับ
New Normal ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ต้องมีการจำกัดจำนวนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยค่ะ อบรมกันวิชาละ สี่สิบ คนจำกัดกันเอาไว้เท่านั้น แล้วก็กำหนดผู้ร่วมเข้าชมในแต่ละรอบด้วยไม่ให้แออัดกันเกินไป
อืม ฮะ
สวมหน้ากากอนามัย ทั้งผู้ที่ออกบูธผู้ร่วมชมด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
ครับให้อบรมวิชาละ สี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ